ต้องบอกเลยครับว่าเป็นการเสริมทัพที่แฟนๆลิเวอร์พูลน่าจะชอบใจกดไลค์กันสุดๆในดีลของไรอัน กราเฟนแบร์กกองกลางฮอลแลนด์ที่ตัดสินใจย้ายออกจากเสือใต้บาเยิร์นมาค้าแข้งในอังกฤษในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวประมาณ 40 ล้านยูโร นี่เป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลมีข่าวมาอย่างยาวนานเหมือนว่าจะไม่จริงจังเพราะว่าไม่ได้ร้อนรนในการปิดดีลอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าว่าครับเมื่อวันศุกร์ที่ 31 สิงหาคมวันนี้นี่นะฮะกลายเป็นว่านักเตะรายนี้ครับลงเอยกับหงแดงเรียบร้อยครับดีลนี้มีที่มาเป็นอย่างไรเดี๋ยวรายการข่าวนี้พี่เคลียร์ by เคลียร์เมนจะมาเคลียร์เรื่องไรอัน กราเฟนแบร์กให้ได้ทราบกันครับ
สนับสนุนโดย เคลียร์เมนคู่สปอตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแคความคันเย็นขั้นสุดสดชื่นยาวนานตลอดวัน
ต้องบอกกันว่าผู้ชายคนนี้นี่มีข่าวกับลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ มีมาตั้งแต่ก่อนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ซะอีกครับ ย้อนกลับไปในช่วงที่กราเฟนแบกเนี่ยจะย้ายออกจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมมาอยู่บาเยิร์นในปี 2022 เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยกราเฟนแบกอยู่ใน list รายชื่อผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลต้องการจะเซ็นสัญญามาร่วมทีมอย่างมากเลย ซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นนักเตะที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอดีตผอ.กีฬาคนดังของหงแดง เพ่งเล็งมองเอาไว้ครับ เพราะว่านี่เป็นนักเตะชาวดัตช์ที่ทำผลงานได้เข้าตา และก็ทำได้ดีมากในยุคของเจอร์เก้นคล็อปไม่ว่าจะเป็นเฟอร์จิลฟานไดไวนันดุม ล่าสุดโคดี้กักโปครับแต่ถ้าว่าดีลนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นสุดท้ายก็เสร็จโรงเรียนเสือใต้ไป แต่ถ้าว่ากราเฟนแบร์กในสีเสื้อบาเยิร์นครับต้องบอกว่าชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ ตัวเขาเองเนี่ยมีฐานะเป็นแค่ตัวสำรองครับ ไม่เคยได้เป็นตัวจริงในใจใครเลย ไม่ว่าจะเป็นยุคยูเลียนนาเกลส์มัน ถึงตอนนี้โทมัสทูเคิลคุมทีม ลงเล่นในบุนเดสลีกาไปเพียงแค่ 25 นัดเป็นตัวจริง 3 เกมเท่านั้นเองครับ ซึ่งเรื่องนี้แหละครับทำให้กราเฟนแบร์กต้องการย้ายออกจากเสือใต้โดยด่วน และก็มีลิเวอร์พูลแสดงความสนใจรวมไปถึงแมนยูเองก็เคยมีข่าวอยากได้นักเตะรายนี้ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าลิเวอร์พูลมีข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับการเล่นของเขาครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถิติต่างๆรวมไปถึงการพัฒนาฝีเท้าครับ เพราะว่านี่เป็นนักเตะที่หงแดงสนใจมาอย่างนมนานแล้วครับ แต่นับตั้งแต่ที่หงแดงลิเวอร์พูลมีข่าวคว้าเอนโดมาร่วมทีมครับ มันก็ไม่ได้มีความใกล้เคียงเลยครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะคว้านักเตะรายนี้มาได้ มันก็มีแค่ข่าว แต่ก็ยังไม่ปิดดิวสักที รวมไปถึงบาเยิร์นก็ยังไม่ต้องการปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมจนกว่าจะหาใครมาเป็นตัวแทนได้ครับ ส่วนหลักฐานที่ว่ากราเฟนแบร์กเป็นเด็กหงแดงเนี่ยเพราะเรื่องนี้มันมีการขุดคุยเรื่องราวในอดีตเนี่ยก็ต้องยกความดีความชอบให้กับชาวเน็ตจริงๆนะครับ เพราะไม่ว่าคุณจะเคยทำอะไรเคยโพสต์รูปไว้แบบไหน พวกเขาครับก็สามารถตาม internet footprint digital footprint ไปหามาเจอจนได้ในที่สุดครับ และในกรณีของกราเฟนแบร์กเนี่ยก็เหมือนกันเลยครับ เพราะว่ามันทำให้รู้เลยว่ามีข่าวกับแมนยูลิเวอร์พูลอย่างไรก็แล้วแต่เขาน่าจะเลือกหงแดงมากกว่าแมนยูครับ เพราะว่ามันมีการไปขุดภาพเก่าเอามาเล่าใหม่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยกราเฟนแบร์กเนี่ยโอ้โหเป็นเด็กหงแดงตัวจริงนะมีภาพที่เจ้าตัวครับเคยสวมเสื้อสโมสรในขณะไปเล่นฟิตเนส ซึ่งถ้าถามว่าภาพนั้นนานหรือยังครับ มันก็ไม่นานนะผ่านมาประมาณ 3-4 ปี เพราะว่าเสื้อลิเวอร์พูลที่กราเฟนแบร์กใส่ครับ มันมาจากหลังที่หงแดงคว้าแชมป์สโมสรโลกมาเมื่อปี 2019 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกราเฟนแบร์กอายุ 17 เท่านั้นเองนะเพิ่งถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่อาแจกใหม่ๆเลย และหลักฐานชิ้นนี้แหละครับผมทำให้สาวกลิเวอร์พูลกรี๊ดกันบ้านแตกเลยครับโดยที่สรยุทธ์ไม่ต้องบอกให้กรี๊ดเลยครับเพราะว่านี่เป็นนักเตะที่มีใจและก็พร้อมย้ายมาอยู่กับหงแดงจริงๆไม่ได้มาเพราะว่าอำนาจเงินหรือว่าความต้องการของคนคนไหนเลยครับผมมาด้วยใจล้วนๆซึ่งหลังมีข่าวรายงานจากทางบิลสปอร์ตสื่อกีฬาดังแห่งเยอรมันนะครับเมื่อช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยกราเฟนแบร์กก็ไม่ได้เดินทางไปซ้อมกับบาเยิร์นครับเพื่อเตรียมตัวย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลจากนั้นครับไม่เกิน 12 ชั่วโมงก็กลายเป็นข่าวที่สาวกเดอะคอปดีดากันสุดเพราะว่าลิเวอร์พูลครับก็สามารถบรรลุข้อตกลงกับบาเยิร์นในการเซ็นสัญญากับไรอัน กราเฟนแบร์กได้แล้วเรียบร้อยมูลค่าอยู่ที่ 40 ล้านยูโรบวก add-on โดยกราเฟนแบร์กครับผมเดินทางมาตรวจร่างกายและก็เซ็นสัญญากับสโมสรเป็นเวลา 5 ปีส่วนทางบาเยิร์นครับที่ตัดสินใจปล่อยนักเตะรายนี้ออกมาเนี่ยเพราะพวกเขาครับได้เล็งปาลินยามิดฟิลด์จากฟูแล่มเอาไว้ทดแทนแล้วเรียบร้อยดังนั้นครับนี่มันสามารถเคลียร์ได้แบบมั่นใจ 100% เลยว่ากราเฟนแบร์กเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนที่ 4 ในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากแม็กอลิสเตอร์โซบอสไลเอนโดเรียกว่านี่เป็นกองกลางยุคใหม่โดยแท้เลยครับเราจะมารอดูกันว่ามิดฟิลด์ generation ใหม่ของหงแดงจะโชว์ผลงานให้เปรี้ยงปร้างเหมือนสมัยยุคเกรียงไกรที่มีจอร์แดนแฮนเดอร์สันหรือฟาบินโยอยู่ในทีมได้หรือไม่อันนี้เราต้องมารอดูกันครับส่วนครั้งหน้าพวกเราจะมาเคลียร์เรื่องไหนหรือมีข่าวไหนที่อยากให้คุณได้เคลียร์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับแล้วมาติดตามกันในรายการข่าวนี้พี่เคลียร์สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เคลียร์เมนคูสปอตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแค ความคัน เย็นขั้นสุด สดชื่นยาวนานตลอดวัน